โอ้ยแต่ไหนดีตรงนี้แล้วกัน การสงครามนะ แม่เฮ้ยมันกิ้งมันกิ้งไปแล้วมันกิ้งครบแล้วนะทั้งหน้ากระดานทุกปืนทุกช่องเต็มแล้วนะ แน่นเอียดเลยดีมากเฮ้ยเอาฉีดมาโคตรแรงเลยอะเหลือ500เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่บนบาร์แล้วขนาดนี้วะเนี่ย โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผม ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง กับเกม Taur นะป้อมปราการพิฆาตจักรวรรดินั่นเอง ซึ่งใน part นี้คือ part ที่ 9 นะฮะแล้วก็ part นี้ผมจะมา research เป็น นี่นะ Obliterator ใช่อ่านมางี้นะถูกต้องแน่นอน <laughs> อ่านมาข้อถูกต้องนะ ซึ่งตอนนี้เราขาดอยู่คือสี ไอ้สีเหลืองใช่ไหม ใช่นี่คือสีเหลืองนะเราขาดสีแดงนะตอนนี้ ซึ่งสีแดงมันอยู่นี่นะ ไม่สิมันสีเขียวด้วยนี่ก็เหลืองด้วย ไม่มันไม่มีสีแดงให้ข้าเลยอ่ะ ผมควรจะไปด่านไหนดีที่มันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์ ผมเดาว่าสีฟ้านะมันค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยหรือส้มดี ส้มดีกว่า แต่ส้มคือ extreme นะเท่าบอสแล้วนะ extreme เนี่ยโอเคไปเอาอยู่แหละ โอเคซึ่งเกมที่ผมก็เหมือนเดิมนะไม่ได้เล่นมาค่อนข้างนานแล้วก็ คงจะจบไปนั่นนะที่ผมลงไป คลิปก่อนน่าจะเป็นให้เดานะ ชื่อเกมวะ The Mimic ภาค 4นะใน Roblox เป็นไงผมรู้อนาคตนะถึงผมยังไม่ได้ลงคลิปนั้นแต่ผมคิดว่าคลิปนั้นน่าจะเป็นคลิปท้ายที่ผมลง Roblox นะ ของแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีส part นะผมรู้แค่นั้น <laughs> อ่ะมันตายด้วยว่ะยิงเลยเนี่ย แล้วผมจะปืนนี่ทำไมเนี่ยได้อยู่มั้ง แล้วก็เป็นไคฮอกดีมากยิงไปเดี๋ยว ผิดแล้วมันไคฮอกเว้ยไคฮอกคนนี้ผิดอัน ยิงง่าย ยิงง่ายมาก ทีละนัด ไม่โดนเลยเว้ย ให้โอกาสแก้ตัวด้วยปืนนี้ เป็นโคตรปืนนะ ไม่สิลืมไปมันต้องเลเซอร์ เลเซอร์มันค่าจะเหมาะมากสำหรับการยิงพวกนี้เพราะมันยิงเร็วมาก กระสุนไปไวนะมันก็เลยยิงโดนง่ายหน่อย โอเคตายไปหมด นี่จริงผมไม่ได้ยิงก็เลยนะ ถ้าดูจากเลือดผมเนี่ย เกาะยังเต็มอยู่เลยอะเกือบเต็มเนี่ย แล้วเครื่องบินก็กำลังยิงอย่างแข็งๆนะ ค่อนข้างเยี่ยมเลย เราหน้าที่เราคือยิง ตัวที่มัน ค่อนข้างอันตรายนะเช่นพวกนี้นะค่อนข้างอันตรายนี่ไงตัวอันตรายมาละ ไม่ใช่ดีกว่าครับบอก เอามาตั้งเยอะเราตัวเรื่องดิ ไปเอียงไปเอียง3 นัด ก็ผิด เอาปืนนี้มาโอเค เอ้าปืนกลทำไมเนี่ยเลยปืนกลบ้างก็ดีละ กาดแล้วกัน กาดมัน เฮ้ยแล้วแต่ไม่ยอมเลย200แต่ไม่เป็นไรเอาอยู่นะ ถึงเหลือแค่200เอาอยู่แล้วกันเฮ้ยเยอะจังวะเนี่ยเต็มฟ้าเลยเฮ้ย อยู่เวลา นี่มันไอ้พวกนี้อันตรายนะ มีทรายเนี่ย มันอันตรายบ้างมีทรายครับฝั่งนี้ก็มีเอาออกไปก่อนผมอยู่เวลาได้8 วินะบอกเลยว่าเหลือเฟือสำหรับการข้าวทั้งหมดเนี่ย ส่วนฝนธนูไม่ต้องใช้นะยิงไม่น่าโดนหรอก ไม่ <laughs> น่ายิงโดน แต่ว่าไอเนี้ยน่าจะต้องใช้นะ มันคืออะไรวะ มันคือ S นะฮะ รักษา ไอ้นี่เขาจะเป็นนะ อะไรกดตัวนี้เว้ยแม่งไป reload เลย เฮ้ยเลือดแตกอีกแล้วบ้าบออ่ะไหนก็แต่ละลองยิงแล้วกัน เอ้ยผมว่าลองกดได้เลยนะอันเนี้ยลองตัวนี้แล้วกัน ยิงมัน ทุกคนคุณกดดักกับผมนะตอนนี้โอเคตาย รวดเร็วดีมาก โล่แตกแล้วมันกำลังทำลายเฮ้ยโดนไปยิงบ้าบอมายิงอะไรเนี่ย กดอะไรมาเนี่ย กดขนาดนั้นบ้าบอที่สุดเลย อากาศไปเนี่ยโดนบ้างนะ ต้องโดนบ้างแหละผมว่าเปิดช่องรอเลยไหม เปิดช่องแล้วกัน ตอนนี้ปืนไหนแตกไหมปืนอยู่คนละปืนนะโอเค โอเคเปิดครบละขาดแค่สีแดงตอนนี้ที่จะเอามา desert นะ ที่จะครบแล้ว หมดแล้ว extreme นะ easy อยู่ easy อยู่แค่ลดแตกสองรอบยัง easy อยู่ เดี๋ยวมา10แต้ม หักลบ9เหลือ1แต้ม <laughs> โอเคสีเขียวไปอีก10ถามว่าเอามาทำอะไรเหรอไม่รู้เหมือนกัน วันที่68แล้วนี่มาละสีแดงนะฮะมาเป็นแบบ heavy โอเค easy อยู่ไม่น่ากลัวมาก ถ้าสีเขียว15แต้มนี่ผมจะเอาเป็นสีอะไรดีเนี่ย ไอ้นี่คือสีเหลือง โบเกราะ เหลืองเรามีน้อยแล้วต้องคิดเหลืองต้องมันเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยเหลือง5แล้วกดเหลืองนั่นแค่2ครั้งนะต้องกดให้ถูกต้องกดให้ดี หาลดระยะไม่ต้องการนะฮะ อันนี้จะเป็นนะแต่ว่าใช้สีแดงด้วย แย่จัง ไอ้นี่ก็เต็มหมดแล้วอะ นี่ดีกว่าผมคิดว่าอัปเกรดอีกได้ป่าวะ ใช้สีแดงอีกไม่เป็นไรโอเคไม่ได้นะ ผมก็คาดจะอัพแบบไอ้นี่แล้วอะ ไอ้เนี่ย ผมอัพจนแบบมันแน่นอะ <laughs> มันแน่นอะมันล้นกรอบแล้วมั้งเนี่ย เอาอย่ามาล้นดีกว่าอยู่ในกรอบอยู่ อย่ารู้จังว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ จะได้แค่นี้เต็มที่เลยมั้งโอเคไป มีอะไรเสริมได้บ้างหรือว่าเอาได้ไหมอันนี้ได้ป่ะซิกเกอร์ไมน์เนี่ย อันนี้ใช่สีเขียวกับสีเหลือง โอเคผมว่าเปลี่ยนใจแล้วเอาแบบนี้ดีกว่า มันน่าจะ easy ดีนะซิกเกอร์ไมน์เอาไปก่อนแล้วกันแล้วก็นี่คือ ลด cooldown ลงนะฮะ ที่สีเขียว กดสีกลัวอะไรสีเขียวอะ ยังเขียวอยู่ใช่ไหมยังเขียวอยู่นะ โอเคเหลืองแล้วอย่าไปกดมันละเปลือง อันนี้คือซิกเกอร์ไมน์จะระเบิดแรงขึ้นนะ ใช่ป่าวะใช่แหละมั้ง มันเขียนว่า damage เพิ่มก็น่าจะเป็น damage เพิ่มแหละ เอ๊ะ ไม่นี่เหลือ4แล้วชิบหายแล้ว ไม่พอแล้วผมกดพลาดกด มันมือไปหน่อยไม่เป็นไรหาใหม่น่าจะได้มั้ง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะได้เกมนี้อีกกี่ part นะเพราะว่ามันหมดแล้วอะ มันไม่มีอะไรทำแล้วอะผมเก่งเกินไป เอาหมดตันหมดแล้วไอ้พวกนี้ก็ตันหมดเลยพวกรอยแทงพวกเนี้ย ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีแหละไอ้หมวดนี่มาแบบอะไรวะลืมดู พวกเราเตรียมพร้อมเราต้องเตรียมเป็นปืนเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่สู้ทุกสถานการณ์ มีเยอะนี่ไหมใครมากกว่านี้ไหมโอเคน่าจะมาสุดแล้วยิงไป ไปยัง มันระเบิดรุนแรงจริงเว้ย เราจะระเบิดที่มันทิ้งกันดูดิ ดูพวกนี้ระเบิดที่ผม เป็นฝนอะบอกเลยว่าเป็นฝนธนูอะ เป็นจะฝนธนูฝนระเบิดแทนนะ <laughs> ฝนธนู ปืนกลก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงเลย ใช่ไหม ยิงมาปืนกล ยิงมาสิ ช่วยข้าเห็นหน่อยว่าเจ้ามีดีอะไรมั่ง ผมเพิ่มอันนี้เต็มที่แล้วใช่ไหมแซมไซส์ทุกด้านแล้วเนาะ ทุกด้านแล้วนะโอเคไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว เฮ้ย อะไรน่ะเฮ้ยมันแอบผมเรียนรู้ซิกเกอร์ไมล์ลืมเลยซิกเกอร์ไมล์ ซิกเกอร์ไมล์ซิกเกอร์ไมล์อยู่ไหนนี่ซิกเกอร์ไมล์นะเป็นตัวดีแล้วกัน ผมว่าคุณจะเอาได้เป็นซิกเกอร์ไมล์มันจะเป็นตัวนี้เว้ย แล้วก็เอาได้เป็นตัวรักษา เป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวดีเพราะ S คือซิกเกอร์ไง <laughs> เพราะถ้าเกิดจะวางให้ดีเนี่ยผมต้องวางในจุดที่มันจะมานะคือตรงนี้นะผมว่าตรงนี้น่าจะมาตรงนี้แล้วกันเอาเป็นตรง นี้ ไหน ว้าว เนี่ย Seeker Mine ไม่ไงนะ อ๋อผู้ชมข้อดีมันคืออะไรไหมคือวางไว้เนี่ยแล้วก็ทิ้งไปเลยครับผมแล้วก็เราคุยเราต่อนั่นนะไม่ต้องรอมันมาเกิดนะ ก็ดีเหมือนกันนะระเบิดไปเอาก็ผิด ที่ ไม่เป็นไรอย่าคิดมากนะ มาไหมมาฝั่งไหน มาฝั่งนี้วะแย่จังอันนี้ว่าวเลย เสียเปล่าแล้วนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีแหละคนมีตัวมันลงฝั่งนี้ยัง มายัง มันไม่มีไม่แววจะลงมาเลยเว้ย จะมาเยอะละยิงกัน ไม่ยังกระจายยิงมันถังมาแล้วคือถังเข้าไป อย่าให้ถังมาได้ มันเป็นตัวอันตราย โอ้ยังได้มาแล้วยิงมัน โลหายไปซะ โดนแตกรีใหม่ เปิด อันนี้ ยิงมันแล้วก็ฝนธนูแล้วกันยิงฝนธนูเท่าไหร่เผื่อโดนนะ โดนแล้วบ้างแหละต้องโดนบ้างแหละจังหวะนี้แล้วก็ยิงได้ไป ยิงได้ไป โอเคแล้วก็ยิงได้ใส่ไปได้ไปซะ โอเค ผมลืมใช้นั่นเลย ชื่อเราลืม ไอเนี่ย ไอวงเนี่ย เอาที่แรก เอ้ยนี่ยิงฟรีอยู่ครับมันโอเค หมดหรือยังน่ะ ใช่ผมเป็นได้ยิงมัน ยิงมัน ทำมันเยอะขนาดนี้เนี่ย จริงๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่มาสิเฮ้ยสาว Seeker Mine ไว้ ช่วยเดินมาหน่อยสิใครก็ได้ลงมาหน่อยตัวเนี้ย <laughs> ไม่ Seeker Mine ไม่ได้ใช้ ไม่นะ ชอบเป็นอะไรน่าเศร้าจริงเชียว วันที่69นะเป็นเลขโคตรมงคล69 โคตรมงคล เราจะไปในด่านนี้นะฮะ ใช่ ดีดีกว่าอันนี้ไฟฟ้าเยอะนะ ยังเรียนไม่ได้ใช่ไหมยังเรียนไม่ได้นะ ไหน Seeker Mine เพิ่ม damage อีกไหมไม่ต้องเพิ่มแล้วเอานี่แล้วกัน เพราะว่าผมจะได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย ผมจะได้มา8นะฮะ งั้นใช้หน่อยแล้วกัน ใช้ได้หมดเลยอะ สีแดงใช้ได้อยู่นะ ลูกดาว มันจะเป็นอะไรดาวมันก็จะเป็นเหมือนกันนะ ลดไปโอเคเต็มที่นะแล้วก็อันนี้ สุดท้ายแล้วกัน max damage 60 60มันแล้วป่าวะเบามาก60เนี่ยโคตรเบาอะ โคตรอ่อนแอแต่ก็ไม่เป็นไรมั้งดีๆไว้ไม่เสียหายอะไรนะ ปืนกล reload speed เร็วขึ้น อัพสีรออะไรสีเขียวไว้กดเข้าไปสีเหลืองไม่กดแล้วเปลี่ยนใจ นั่นคือ damage bonus เอามาทำหมดมันน่าจะเป็นนะแล้วก็อันนี้คือ กระสุนทะลุโอกาสติดทะลุมากขึ้นนะ มากขึ้นมากขึ้นมากเข้าไป มากขึ้นอีก มากไปแล้วกดนะแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เต็ม3นะ โอกาสทั้งหมด 40% นะที่กระสุนจะทะลุนะ โอเคไปตอนนี้ไป ถูกปะเช็คก่อน เซราเดี๋ยว extreme อีกแล้วเหรอไป extreme ก็มาเหอะ มันจะเท่าไหร่กันเชฟ extreme เอ้ยด่านนี้ด้วย แต่ได้กันง่ายนะ เพราะว่ามันมาแค่ด่านเดียว มันมาเป็นเครื่องบินเปล่าวะแล้วมันมาเป็นอะไรลืมดูอีกแล้ว ถ้าเกิดเป็นเครื่องบิน extreme ก็เยอะ โอเคเริ่มมาเขาวาง Seeker Mine ก่อนเลยตรงนี้นะเพราะว่า ยังไงมันก็ต้องเข้ามาตรงกลางนะเพราะว่ามันแบบอย่างงี้ <laughs> ถ้าเกิดมันลงมายังไงมันก็ต้องมาตรงกลางนะ บอกไว้ได้เลย Seeker Mine น้อยๆของข้า แล้วก็รอ cooldown แล้ว cooldown นะ เพราะว่าเดี๋ยวไง cooldown มันก็ได้เสร็จโอนบนนะเกิดวางกดไปก่อน โอเคเคโลก่อน แล้วก็ทิ้งระเบิดมาเลย ตูมว้าวเว้ยไม่โดนที่เดิม ยิงมันเอ้ย ระเบิดไปแล้วไม่ทันมองเลย แย่จัง ไม่เป็นไร วางใหม่นะ มีตัวไหนให้ยิงบ้างนี่มัน extreme เลยนะ มันจะง่ายหรือเปล่าเนี่ย สำหรับแบบ extreme เนี่ย แล้วเข้าฉันรู้ว่าแกยังมาไม่หมดก๊อกหรอกใช่ไหม โอเคมาเป็นตัวนึงละ เดี๋ยวนี้บัง มาแล้วยิงมัน สวยงามมากตอนอย่างเงี้ยเดาอย่างเงี้ยค่อยคุ้มๆหน่อยกับระเบิดไม่เดินน่ะค่อยกำไรอ่ะ ยายแม่มาแล้ว เคลียร์ก่อนแล้ว อ่ะอันนี้เดี๋ยวแล้วกันวางวงด้วยเพื่อระเบิดนะ ยิงมันดีมากยิงมันเข้าไป มีอีกไหม โอเค seeker mine เสร็จแล้วนะก็วางใหม่นะตรงนี้ เดี๋ยว อ๋อคุณผู้ชม มัน cancel ได้ผมตัวคลิกขวา cancel ได้คลิกขวาหยุดได้เออเพิ่งรู้นะคลิกขวา ไม่เป็นไร นะผมก็จะวางตรงนี้อยู่เลยแหละมาอีกแล้วก็ทิ้งระเบิด คว้าระเบิดไปแล้วไปเยี่ยงยอด ยิงมัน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  กาดมัน เออนั่นนะใช้ฝนธนูด้วยแล้วกันเดี๋ยวมันจะงอนนะธนู เก็บไว้ไม่ได้ใช้เลย โอ้โห โคตรเยอะ ไม่แรงเลยอะธนู มันเหมือนมันไม่เคลียร์แบบ wave ให้มันเป็นแบบเพิ่งลงมาใหม่ๆอะที่มันยังกองอยู่ตรงที่เริ่มต้นน่ะถ้าจะบอกกว่านะไม่ค่อยบอกเงี้ยเลย ยิงไป ตูม บอกด้วยโดนผา ไม่เป็นไรเฮ้ยเนี่ยเยอะจังวะเนี่ยพี่สาวพวกเนี่ยออกไป เยอะจริง ตอนนี้ผมควรจะต้องเริ่มทำการ รักษาไหม แล้วกันรักษาหน่อยแล้วกัน โอเครักษาเข้าไปดีมากอย่าได้มาแล้วยิงมัน เปิดอยู่เราด้วย จะได้ยิงสบายใจนะ โอเค แล้วก็ยิงพวกนี้ออกไป ดีไซน์โอเคเคลียร์แล้วก็ระเบิดเคลียร์เอาไปเคลียร์ซะ ฝนธนู ไว้ก่อนเลย โอเคฝนธนูลงมาตรงนี้ เดี๋ยวเข้าฝนธนูมันเดินไปไกลแล้ว ฝนธนูแกยิงว่าวนะฝนธนู ไม่เป็นไรคิดมากนะ ก็แค่ยิงเขานิดหน่อย นิดหน่อย แต่เมื่อกี้ทำดีมากทารอสไข่นี่แกทำประโยชน์ได้มากเลย ชนะ ทำไมมันไม่ง่ายเหมือนมันไม่ยากเหมือนนั่นหรอวะไอแบบเครื่องบินอะ <laughs> เครื่องบินที่มันเป็นแบบ extreme แม่งอย่างสุดยอดเลยอะ โอเค ได้มาทั้งหมด8แต้มนะ สีเหลืองก็8แล้ววันที่70แล้ว โอปริ เตเรเตอร์ โอเปอเรเตอร์ พูดไม่ได้วะ <laughs> พูดยากจังวะ ช่างมันโอเคเรียนเลยเล่น มา แล้วก็นี่คือเพิ่มเลือดมันต้องการอันนี้คือเพิ่ม damage 10% เป็น 1,100 นะจะ 1,000 ก็ดีเหมือนกันนะแล้วนี้ล่ะ reload speed อันนี้มาก่อนเลย อันนี้นี่ของจำนะ เพราะว่าการ reload speed เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยเอ้ยนี่คืออะไรอีกอะ เฮ้ยยิงทะลุโล่ 100% นะ โคตรดีแต่ว่าก่อนแล้วก็ damage 10% 20% 30% 40% อ่ะหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ 40% แล้วก็หมดแล้วเหมือนกันโอเค ไหนมาลองวางจริงเลยดีกว่าว่าดีแค่ไหนนะ กันใน map ไหนดี ผมควรจะไปเอาสีเขียวเพิ่ม หรือว่าควรจะไปเอาสีแดงเพิ่ม แดงดีกว่าเพราะแดงหายากนะเอาแดงมาโอเค ลงมาแล้ว หมด ปิด วางเป็นปืนนี้โอเปอเรเตอร์วางไปขาดแค่ไหนวะไฟฟ้าบ้าบอขาดอีกแก ไม่เป็นไร แบบหน้าน่าจะได้เสร็จเนี่ยแบบที่เสร็จจะครบนะฮะ ฉะนั้น ข้ามดีไหมแบบเนี้ย จะข้ามกันดีเหมือนกันนะ ไม่แล้วกัน speed คลิปดีกว่า speed คลิปไป โอเคครบ 1,000 นะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน วางมาแล้ว โคตรปืนนะ ไหนดูความสามารถของมันสิ โอ้ ช่ำเป็นปืนที่เหมาะกับปืนใหญ่จริงดูจากความยาวของบ้องปืนแล้ว น่าจะยิงไกลอยู่ยิงแรงอยู่ด้วย นั่นก็แต่นั้นรักษาแล้วกัน มีอะไรให้รักษาไหม มีใครรถไหมฮิวให้ โอ้ยดังเว้ย อ๋อเสียงมันตามเสียงได้เว้ยยิงเข้าไปใกล้ก็ดังออกมาก็เบาอย่างนี้นี่เองเพิ่งรู้ระบบมันเนี่ยเล่นตั้งแต่เพิ่งรู้อยู่เวลา เพิ่ม damage ฟอร์ตนู ยิงไป ยิงเข้าไป ยิงนี่ด้วย ยิงมัน อ้าวมันโดนปะ <laughs> ยิงมันอย่างนั้นเลยดีมากดีมากเลยยิงมันเข้าไป ไม่เป็นไรโลกแต่ผมจะมีชุดเซิร์ชนะ เฮ้ยมียานแม่สองลำติดเลยนะ โหดจังเลย <laughs> มาตั้งเร็วเชียวนะสองลำเนี่ยเปิดชุดเซิร์ชได้ ไม่เป็นไรโลดเต็มอยู่นะเอาอยู่ easy อยู่ ระวังได้มาเหมือนเดิมนะ โอ้ยแต่ได้ดีตรงนี้แล้วกัน การสงครามนะ แม่เฮ้ยมันกิ้งมันกิ้งไปแล้วมันกิ้ง เขาระเบิดไปแล้วหายปะ จะบอกไหนก้อนที่ระเบิดอ่ะมันคือก้อนนี้ใช่ปะ มันก้อนไหนวะมันระเบิดไปแล้วมันคู่ระเบิดไปแล้วบ้าบอ ห<laughs> ายไปแล้วไม่นะ ชอบเป็นอะไรที่น่าเศร้ายิ่งนัก โหไซโคนยังเกาะไม่หมดเลยเว้ย ถึงเมื่อนั้นเนี่ย หมดยัง เดินไปตรงนู้นกันแสดงว่ายังหมดนะฮะเดี๋ยวเปิดเอาตรงนั้นดี ถามมาคำเดียวนะ แค่นี้นะ หมดละ โอ้ไอคันนี้แม่งทำให้ข้าลำบากกัน จบ แต่ผมยังไม่ลองใช้งานนั้นเลยอะไอ้ปืนนั้นอะ ต้องไปเล่นใหม่นะอีกแบบ วันที่21แล้วไปในด่านไหนดีสเตลล่าแอสทรัลสเตลล่า แอสทรัลกัน แล้วก็มีสีแดงแล้วนะอัปเกรดอะไรดี เอาไม่ได้นะเพราะไฟฟ้าหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเอาไม่ได้แล้วไปแอสทรัลใช่ไหม เป็นแอร์เรดซะด้วยแบบนี้แอร์เรด ไป โอเค แมตช์สุดท้ายของวันนี้นะ เพราะว่าผมได้ออเปอเรเตอร์มาแล้วหนึ่งปืนนะเราจะมาคอยดูนะว่ามันจะยิงดีแค่ไหน ซูมัน เราดูมันยิงเนี่ย เริ่มจากการวางซิกเกอร์ไมล์ก่อนไปต่อได้ดีแบบมันกว้างไว้เอาตัวนี้กัน ไหนยิงนะ ยิงยังเล็งอยู่เล็งอยู่ เล็งก็เล็งอยู่ เอามันแม่นนะชัวร์นะ เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ยเราไปหน่อยอย่าบัง ยิงยัง ยิงแล้ว ตายเปล่าวะ ปืนมันบางๆไว้ผม มันกระดาษเลยอะ <laughs> บางมันกระดาษเลยคุณผู้ชม แต่ว่าแรงนะฮะ แรงมากเลยจากการดูนะรู้สึกมันแรงมากนะฮะ ถ้าจะปีนเร็วแบบ ดูดิ มันจะเสียงเน้นๆนะเสียงแบบน่าจะตายอะเกิดฟังเสียงอะนะ <laughs> ฟังที่เสียง ถ้าเกิดดู damage ไม่รู้เหมือนกันนะ แอร์เรทเราลืมไปแอร์เรทต้องเป็นปืนนี้นะ เฮ้ ดีมากเฮ้ยฟ้าครบแล้ว เปิดอีกปืนหนึ่ง มา ครบแล้วนะทั้งหน้ากระดานทุกปืนทุกช่องเต็มแล้วนะ แน่นเอียดเลยดีมาก กระดาษตรงที่เรียบร้อยยิงไป สวยงามมาก แล้วก็ซิกเกอร์ไมล์ตอนนี้ ยิงแล้ววะนี่ ไม่ใช่งานนะถ้าเกิดผมวางซ้อมไปจะเป็นไงวะ วางซ้อมที่เดิมเลย จะเป็นไง แมะ <laughs> ก็ลงกันเลยนะ ซ้อมไปเลยเลย สุดยอด เอ้ยมาแล้ว ยิงมัน ไอ้มาเข้ามาได้กำลังยิงแล้วเร็วเคลียร์ออกไปปืนกลบ้านี่ ดีมาก โลแตก เปิดใหม่เปิดอยู่เวลาเปิดตีแรง เปิดธนู เอาธนูไหนดีวะเอาธนูเล่น เปิดได้ด้วยรักษา คนทุกช่องนะตอนนี้ แล้วก็ยิงไป เปิดทุกปืนนะตอนนี้ครบแล้วหกบับนะ หมดจะครบเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาฉีดมามากโคตรแรงเลยอะเหลือ500เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่บนบาร์อะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยชมเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องแตกแบบรวดเร็วมากเฮ้ยมันเยอะมากเนี่ยเติมฟ้าแล้วเฮ้ย ไม่ บอลจะแพ้ตอนนี้ข้าไม่ยอม ไม่ยอม ใครจะยอมแพ้กันดูดำมาเร็ว ดีบ้านเร็วเข้าแม่งอย่างเยอะเลย ออกไปเร็วเคลียร์ไป เอาผลธนูลงตรง นี้แล้วกัน เร็วเข้าเคลียร์ออกไปมันเยอะเลยเนี่ย แล้วเศษซากมันก็มองเพื่อนสมิธนะ ดีว่าโอเคแล้วก็ รักษาแล้วก็วางในเพิ่มนะ เย่ ได้ดูมันซ้อนแล้วนะ มายัง ลงไปยังเนี่ยหมอมหัน ยังหรอมั้งแต่ไม่เป็นไรชูเซิร์ฟใหม่ หัวป้อมปืนน่าจะแตกแล้วบ้างแหละน่าจะดูสภาพเนี่ย <laughs> น่าจะหายไปเยอะอยู่แหละ โอเค หมดแล้วนะสำหรับวันนี้น่าจะมีแบบแค่นั้นแหละ และผมก็ไม่แน่ใจนะว่าพันนี้จะเป็นพันสุดท้ายเปล่านะ เอาไปดูก่อนนะว่าจะ ไม่รอบหก ไม่ถ่ายแล้วต้องมีอีก part หนึ่งนะ ไม่แต่ผมเล่นรอบนั้น นอกรอบ ก็คงจะเป็นรอบเดิมเลยนะ ไหนคุณผู้ชมเราจะมาดูกันนะว่า เรามีอะไรให้ทำบ้างตอนเนี้ย จากการที่ผมดูอย่างแข่งกันเนี่ย มันหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วมันเกลี้ยงเลยโยม ไอ้นี่ก็สร้างแล้วสร้างแล้วสร้างทุกปั๊มแล้วอ่ะไอ้นี่ก็ใช้หมดแล้วนะฮะ ไอ้นี่ก็วางบนป้อมนะฮะ ปั๊มปืนก็เต็มไปด้วย มันเต็มหมดแล้วโยม เอาเป็นว่า ขอไอ้แบบนี้เลยเอาแบบ easy อ่ะที่มันง่ายสุดอะง่ายสุดเป็น heavy นะเอาโอเค เอามาให้มันเต็มร้อยนะฮะ มาชมเราดูซิกไมล์ดีกว่าปุ้มอ๋อ ซิกไมล์มันคือถ้าเกิดโดนประตูน่ะมันเข้ามาในระยะนะ แล้วก็โดนมันจะเดินไปชนเลยนะ ก็ค่อนข้างดีเลย เฮ้ยทำไมเนี่ยคุณผู้ชมมันเยอะจังวะเนี่ยไม่เดินเต็มสะพานเลยอะไรวะเนี่ย อ๋อคุณผู้ชม คิวเซอร์ได้คือถ้าเกิดกดตอนที่มันน้อยๆอ่ะ มันก็จะปรับให้มันเต็มเลยเหมือนเดิมนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคเต็มแล้วนะ100ทับ100นะ จบอย่างเป็นทางการนะเกมนี้นะเพราะว่ามันหมดไม่มีอะไรทำแล้วนะ เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะก็ต้องขอ ปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะฮะเย้จบแล้วนะแบบไม่โกงนะฮะ <laughs> เกมมันก่อนได้โกงบ่อยๆอย่างเอ็นซาโตริก้าคลิปแรกก็ ไม่ค่อยโกงหลังๆเริ่มโกงแล้วโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่ได้โกงนะผ่านแล้วนะ สำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามนะ โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ ในเกมหน้าเลยนะ bye จ้า